โจทย์ก็ง่ายๆไม่มีอะไรก็คือทุกคนได้โจทย์เดียวกันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ outdoor ที่ใช้ไม้สัก เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตก็จะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้ตอนที่ได้รับโจทย์มาเนี่ยก็เลยลองไปหาดูว่าคำว่าไม้สักที่ใช้งาน outdoor มันมี character แบบไหน ก็ลองไป research ดูบ้านเราก็ใช้กันเยอะเป็นพวกพื้นไม้ระแนงบังตาหรือว่าเป็นฝ้าเพดานลักษณะก็จะคล้ายกันก็คือเป็นท่อนไม้แนวตรงสลับกับช่องว่างโปร่งอาจจะเพื่อการระบายอากาศหรือว่าเว้น gap เพื่อการยืดหดขยายของไม้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น character นี้สำหรับไม้สักที่ใช้งาน outdoor ตลอดโดยไอเดียก็เลยหยิบเอา character เนี่ยมาจัดระเบียบใหม่ให้กลายมาเป็นเฟอร์นิเจอร์โดยที่เริ่มแรกก็ลองจากวาดเส้นไปบนกระดาษก่อนก็เป็นเส้นสี่เหลี่ยมธรรมดาที่เป็นระแนงแล้วก็ลองตัดพับขึ้นมาเป็นรูปทรงของเก้าอี้หาความเป็นไปได้เหมือนเราพับจากพื้นระแนงไม้สักเนี่ยพับขึ้นมาเป็นแขนพับขึ้นมาเป็นที่พิงอะไรเงี้ยก็จะเป็นเก้าอี้ที่มีที่วางแขนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ develop ไอ้ส่วนที่เราสัมผัสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเท้าแขนที่นั่งที่พิงเนี่ยให้เป็น character ที่บอกจน develop ให้มันได้ระยะที่พอดีแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นโครงสร้างที่เราใช้ลักษณะของไม้กลึงกลมเส้นโค้ง curve อะไรเงี้ยเพื่อขัดแย้งกับตัวโครงสร้างที่เราต้องการที่จะเล่าเพื่อให้แผ่นพื้นนั่งที่พิงที่วางแขนเนี่ยมันเด่นขึ้นมาจากตัวโครงสร้างอีกทีหนึ่ง พอเราได้รางวัลที่1เนี่ย มันก็เคยเหมือนเป็นฝันของเราที่ปลายทางอนาคตของอาชีพเราคาดหวังว่าจะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบมีศิลปินนักออกแบบที่เราชื่นชอบในแบรนด์ทั้งหมดแล้วเราก็เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์ที่อยู่ในแบรนด์นั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเติมเต็มความฝันของเราแล้วก็ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการทำงานหลังจากที่ได้ชนะเลิศ Tectona มาก็จะมีแบรนด์ต่างประเทศติดต่อเข้ามาอยู่แบรนด์แรกก็จะเป็นอีเกียที่ทำเป็นคอลเลกชันพิเศษก็ทำเป็นแจกันกับภาชนะบนโต๊ะอาหาร หลังจากนั้นก็จะเป็นแบรนด์อาร์เจนตินาตอนนั้นเขามาเมืองไทยเขาชอบพวกโคมไฟอะไรเงี้ยเข้ามาติดต่อด้วยวัสดุที่เป็นเหมือนถุงตาข่ายที่ใส่ลูกบอลแล้วเขาก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าชื่อว่าไทยก็จะเป็นแบบรูปทรงเหมือนคล้ายๆโคมลอยแต่ว่าใช้คล้ายๆถุงที่มันยืดได้ไปตามรูปทรงของโครงสร้างของโลหะที่เราออกแบบไว้ คอสก็ติดต่อมาตอนนั้นเขาทำ shop ที่ M Quartier แล้วก็อยากได้โต๊ะที่เป็นวัสดุรีไซเคิลจากพวกเศษกระดองปูอะไรพวกนี้ฮะ ส่วนแบรนด์ไทยก็จะมี โพเดียมที่ทำเฟอร์นิเจอร์กัน1คอลเลกชันก็จะมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะ เป็นแบรนด์มูลเลอร์ที่ทำ เก้าอี้ให้กับร้านอาหาร วิลล่า ก็จะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ที่แบบมีรายละเอียดของการสานความอ่อนช้อยอะไรต่างๆมาจนถึง ALT ก็คอลเลกชันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเอาเส้นสายของธรรมชาติมาใช้ แต่บ้านเราเนี่ยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเป็นประเทศที่มีโปรเจกต์ที่ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์เยอะ โรงแรมรีสอร์ทห้างร้านเปิดอยู่ตลอดเวลาร้านอาหารเปิดอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้นักออกแบบหรือว่าแบรนด์ที่ทำผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ยังพึ่งพาตลาดในประเทศ ได้อย่างแข็งแรงอยู่ ส่วนหนึ่งเลย คือดีไซน์มันเหมือนเป็นกระบวนการคือมันสามารถจัดการกับสิ่งที่มีไปบวกกับองค์ความรู้ใหม่หรือไปบวกกับคนอื่นหรือบวกกับต้นทุนที่เรามีอยู่แล้วหรือบวกกับ ทักษะของดีไซเนอร์อะไรเงี้ยมันสามารถสร้างองค์ประกอบใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วมันช่วยแก้ปัญหาสิ่งเดิมที่มีอยู่หรือว่าเพิ่มศักยภาพของแต่ละคนให้มันดียิ่งขึ้นได้อะไรเงี้ย